สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับ มาเจอกับช่องนายพิชา Channel นะครับ ทุกคนก็วันนี้นะครับ
Kalau
<laughs> เนี่ยทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราวันนี้เราจะเที่ยวนะครับทุกคนเที่ยวสถานที่ ประมาณสิบ เออยังไม่ถึงนะครับทุกคนประมาณ ห้าหกนะครับห้าหกสถานที่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราอยู่มอ มอเกียวโลนะครับดูแบบโอ้โห บรรยากาศร้อนมากนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรา อยู่สถานที่สูงๆนะครับเบดโทนก็เราขึ้นมา ไกลมันนะครับมอกิวโลนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ เราจะกลับ กลับไปแล้วก็ ต่อไปไม่ไม่ตะวัวนะครับ ทุกคนไม่ตะวัวนะครับ เดี๋ยวเรา จะมาถ่ายรูปกันก่อนนะครับ เนี่ยทุกคนสถานที่แรกมอกิวโลนะครับ แล้วก็เราจะไปสถานที่ต่อไปนะครับ ว่า ก็เจอก็ เจออะไรครับ กับสถานที่ไหนนะครับ เราจะไปสถานที่ต่อไปนะครับ สถานที่สถานที่แรกมอเกียวโลนะครับทุกคนดูครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปกันเลยครับทุกคน let's go ว่าโอ้โห ตอนนี้เรากลับมาสถานที่ท่องเที่ยวที่ สถานที่ที่สองแล้วนะครับดู มอคิวดอยหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวโอ้โห อ้าว ช่วงดูดูรอบบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนสถานที่ที่สถานที่ท่องเที่ยวที่สองนะครับสถานที่ที่สองนะครับ ชัดเจนไหมนะครับทุกคนเดี๋ยว นั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา วันนี้ต่อต่อไปประมาณ ต้องลงไปเจอประมาณ ห้าหกสถานที่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปก่อนนะครับ let's go <laughs> นี่นะครับทุกคนก็เรากลับบ้าน สถานที่ที่สามแล้วนะครับสถานที่ นันตุก็คือนันตุไม่ทำมือนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าล้างตาก่อนครับ นันตุแม่ระเมอนะครับเดี๋ยวเรา เราจะไปล้างหน้าล้างตาก่อน โคราครับทุกคน
โอ้ที่เหลือหรอ
โอ้ลานักลาตาก่อนนะครับ โอ้คนเยอะมากนะครับ
แล้วมาเร็วแล้วกี่เลย
ฮะ
เอาลูกเราที่เหลือเจ๊
เอาเลยเลย
ที่ ที่ไหนเนี่ย
นี่นะครับทุกคน ลาตาลาตาเสร็จแล้วนะ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปต่อสถานที่ที่สามแล้วนะครับ เราจะกลับไปต่อสถานที่ที่สามนะครับทุกคนก็ สถานที่ที่สองพาไปแล้วครับก็เรา ไปสถานที่ที่สามนะครับ
ที่สามเลยที่สี่กู
อ๋อเออทุกคนดูครับที่สี่นะครับ นี่ก็คือสถานที่ที่สามแล้วนะครับ มาดำเนินนะครับสถานที่ที่สามครับ ไปการสถานที่ที่สี่นะครับ เนี่ยทุกคนก็นี่ก็คือสถานที่ที่สี่แล้วนะครับจุดชมวิว ก็คือจุดชมวิวเดี๋ยวเราจะไปดูว่า สถานที่ที่สี่อะไรบ้างนะครับ โอ้บรรยากาศร้อนมากนะครับ สถานที่ที่สี่นี่ครับทุกคนก็คือ หม้อภูสุดานะครับ บรรยากาศหม้อภูสุดาก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ นะครับทุกคนเดี๋ยวเรา จะกลับไปสถานที่ที่ห้านะครับ สถานที่ที่ห้าต้องลงไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจะไปกันเลยนะครับ let's go
嗯，在路边。你咋个开路边？不开耶。
นี่นะครับทุกคนสถานที่ที่ห้าแล้วนะครับ สถานที่ที่ห้าก็คือหม้อหม้อครูบาลใสนะครับดูโอ้โห บรรยากาศสวยมากนะครับหม้อครูบาลใส ดูอ่ะครับดู นะทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศร้อนมากนะครับ แต่บรรยากาศก็สวยนะทุกคน นี่นะครับ มาคูบาไซนะครับ เดี๋ยวเรา โชว์ดูสถานที่ โชว์ดู บรรยากาศ สถานที่ที่ห้าแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปสถานที่ที่หกนะครับ ว่า จะเป็นอะไรบ้างนะครับสถานที่ที่หกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันเลยนะครับทุกคน let's go นี่นะครับทุกคนก็เรากลับมาสถานที่ที่หกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า คือสถานที่อะไรนะครับ เราจะไปดูกันเลยนะครับ เนี่ย จุดชมวิวแม่น้ำเมยนะครับทุกคน โอ้ทุกคนด้วย บรรยากาศก็ สวยมากนะ เนี่ยทุกคนก็คือจุดชมวิวแม่น้ำเมยนะครับ บรรยากาศรอบบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไป ข้างล่างกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวสถานที่สุดท้ายก็คือสถานที่ แม่ตะวอนนะครับสถานที่ที่เจ็ดนะครับคือสถานที่ ปิดท้ายด้วยสถานที่แม่ตะวอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่แม่ตะวอนนะครับทุกคน นี่นะฮะทุกคนสถานที่ที่หกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยสถานที่ที่เจ็ดนะครับแม่ตะวอนนะครับทุกคน เออได้แล้ว
จะวันเหลือแหละ
ฮะ
จะวันเหลือแหละ
อะไรด้วยอ่ะ
เออผมที่บอก
นี่นะครับทุกคนถือแล้วนะครับแม่ตะวอนะครับทุกคนเราก็มาพามแบบชิวๆครับ ว่าบรรยากาศวันนี้ก็จะประมาณนี้นะ แม่ตะวอนะครับทุกคนถือแล้ว เราจะนั่งแบบชิวๆครับ นั่งดูบรรยากาศนั่งดูน้ำ ดูครับดูครับทุกคนเราก็เป็นสถานที่สุดท้ายแล้วก็เป็นสถานที่ที่แจ้งนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับนี่ก็คือแม่ตะวอนะครับทุกคน เราจะนั่งแบบชิวๆนะครับดูครับโอ้มีคนเล่นน้ำเยอะมากนะ เนี่ยทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่แม่ตะวอนะครับ สาวแม่ตะวอนะครับโอ้โห บรรยากาศร้อนมากเลยครับ
你在那边วิดีโอไหมเหรอ
บ้านหมดหรอกัน
อ๋อใกล้เนาะ กันน้ำยาได้ค่ะ
เออกันนะ กลัวนะ และทุกคนก็วันนี้เรามาไม่ตวนะครับทุกคนก็เรามันสถานที่ท่องเที่ยว ครบเจ็ดสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ ครับ ไม่ต้องวอนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนอย่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง APICHAT Channel ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ